สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีบ้านพี่จินนะคะท่านผู้ชม บ้านท่านผู้ชมฝนตกไหมคะ ตอนนี้บ้านป้าแมวกับพี่จินฝนตกเนาะ
ลมหนาวมาแล้วค่ะ
อืมลมหนาวแล้วมันเหมือนครึ้มครึ้มมืดมืดเหมือนจะเป็นหมอกใช่ไหมพี่จิน
มันใช่ค่ะจ้ะ
ค่ะนี่นะคะ
มีบอกแต่เช้าเลย
อืมมีหมอกแต่เช้าเลย อันนี้เป็นเบอร์บอนสีพี่จินนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นเบอร์บอเอ่อเบอร์ของพี่จินนะ add ไลน์เบอร์นี้ใช่ไหม
เบอร์นี้เลยค่ะ
โทรก็เบอร์นี้
จ้ะ
อืมไม่มีเบอร์สองแล้วนะ
จ้ะ <laughs> อืม
บางคนมีสองเบอร์ไงเนาะลำบากท่านผู้ชมค่ะค่อยๆโทรหาพี่จินนะคะพี่จินรับสายคนเดียวมีแอดมินคือพี่จินคนเดียวนะคะไม่ไม่มีพี่ผู้ช่วยเนาะค่ะเดี๋ยวป้าแมวจะมาแนะนำบอนสีพี่จินนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
เริ่มที่นางรากสดนะคะ นางรากสดเป็นตับสงกรานต์นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะป้ายสวยๆเลยกระถางเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าร้อยจ้ะ
ห้าร้อยบาทนะคะค่ะต่อมาเป็นชายชนป้ายแดงสวยแบบนี้เลยพี่จินกระถางเท่าไหร่
สองสองร้อยค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมค่ะสองร้อยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะราคาสองร้อยบาทนะคะสวยๆเลยแล้วเจ้าจักรพรรดิที่ด่างๆแบบนี้นะคะพี่จิน
สองร้อยค่ะ
อุ้ยร้อยแปดสิบบาทก็พอแล้วพี่จิน
อ่าโอเคได้ได้สำหรับลูกค้าที่น่ารัก
อ่า นี่นะคะท่านผู้ชมร้อยแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเจ้าจักรพรรดิด่างนะคะสวยๆเลยนะคะเจ้าจักรพรรดิด่างนะคะต่อมาเป็นมิ่งมงคลค่ะมิ่งมงคลเท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งร้อยจ้ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมมิ่งมงคลกัดสีแล้วนะสีปาดล่ะสวยจังเลย
สีปาดหนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมโอ้ยหนุมานอมพระพามีใบเดียวขายเท่าไหร่เดี๋ยวพี่จิน
ห้าสิบจ้ะ
ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะหนุมานอมพระพาเพิ่งใบเดียวนะคะป้าแมวเน้นย้ำนะใบเดียวนะหนุมานจองถนนจ้ามีต้นเดียว
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมตอนนี้เป็นกุมภกันค่ะพี่จินขายราคาเดียวไปเลยนะ
จ้ะ
กุมภกันป้าแมวขายให้เจ็ดสิบบาทท่านผู้ชมค่ะกุมภกันเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะเป็นเจ็ดสิบบาทนะเจ็ดสิบบาทค่ะต่อมาเพชรเจ็ดสีด่างแบบนี้ราคาเท่าไหร่พี่จิน
ให้ป้าแมวตั้งราคาเลยจ้ะ
อ๋อป้าแมวตั้งราคาเนาะป้าแมวก็ขายให้ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะร้อยห้าสิบบาทนะคะค่ะเดี๋ยวป้าแมวขายต่ำกว่านี้ท่านผู้ชมก็จะว่าป้าแมวส่วนของตัวเองขายราคานั้นราคานี้ส่วนของพี่จินขายราคาทำไมถูกจังมันก็ไม่ดีนะคะท่านผู้ชมจ๋าเนาะก็ขายราคาเป็นกลางให้พี่ให้พี่จินนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะด่างแบบนี้นะคะท่านผู้ชมร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะแล้วนี่ล่ะพี่จินต่อมาด้านนี้เป็นศิลาหุ้มทองหน้าชมพูตรงกระจดทะเบียนเลยต้นเท่าไหร่จ๊ะจิน
ร้อยแปดสิบจ้ะ
ร้อยแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมร้อยแปดสิบบาทสวยๆเลย นี่นะคะต่อมาเพชรเจ็ดสี
เพชรเจ็ดสี
ลุ้นด่าง
ลุ้นด่าง
เท่าไหร่เอ่ย
สองร้อยจ้ะ
โอ้ยป้าแมวขายแค่แปดสิบบาทพี่จิน
เหรออ๋อ
อืม
เอาเลยแปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะคะถ้าพี่จินแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมขามีใบเนี้ยที่ออกมา
จ้ะ
ไอ้นี้ก็คือร้อยห้าสิบบาทนะคะแบบนี้นะคะร้อยห้าสิบบาทนะป้าแมวขายให้พี่จินนะคะช่วยเขานะคะท่านผู้ชม
ด่างด่างก็สวย
ก็สงสารพี่จินเนาะเพราะว่าแฟนพี่จินเขาก็นอนป่วยติดเตียงนะคะท่านผู้ชมขาป้าแมวก็ให้ เอฟ ซี ช่วยกัน เอฟ บอนสีพี่จินหน่อยนะคะป้าแมวฝากด้วยนะคะค่ะเพชรเจ็ดสีแบบนี้ด่างแบบนี้เมื่อกี้ราคาเท่าไหร่พี่จินแปดสิบบาท
แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ต่อมาด้านนี้ท่านผู้ชมขาเป็นชมพูทวีปไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะป้าแมวจับให้ดูนะคะป้ายมาแล้วนะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะกระถางละเท่าไหร่จ๊ะพี่จิน
สองร้อยค่ะ
กระถางละสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมไซส์ใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะป้ายทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะเป็นชมพูทวีปป้ายสวยๆเลยนะคะ ช่วยพี่จิน เอฟ หน่อยนะคะพี่จินก็ตัวคนเดียวแล้วนะตอนนี้สามีก็ทำงานไม่ได้เนาะสงสารกันค่ะท่านผู้ชมจ๋า ต่อมาลูกไม้ พริกเกลือเท่าไหร่จ๊ะพี่จิน
แปดสิบจ้า
ลูกไม้พริกเกลือแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมแปดสิบบาทนะคะขายห้าสิบบาทไม่ได้เลย
ได้ได้โอเค
อ่ะ แล้วบอกแพงทำไมก็บอกห้าสิบบาทไป
อืม
อืม ท่านผู้ชมคะขอเปลี่ยนราคานะคะแก้ไขนะลูกไม้พริกเกลือราคาละห้าสิบบาทเนาะ ค่ะต่อมาเป็นออดิบด่างเท่าไหร่เอ่ย
ให้พี่แมว ร้อยร้อยนึงเลยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยบาทนะมีสองกระถางนะคะออดิบด่างนะคะสวยๆนะ ค่ะ ต่อมาด้านนี้ชื่ออะไรเอ่ย เดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อให้
พิษณุโลกค่ะจังหวัดพิษณุโลก
พิษณุโลก ตับจังหวัดเนาะเป็นบอนเก่านะคะเท่าไหร่เอ่ยกระถางนี้
ร้อยนึงจ้ะ
หนึ่งร้อยบาทมีสองกระถางนะคะท่านผู้ชมจ๋ามีสองกระถางนะคะนี่นะคะเป็นพิษณุโลกนะหนึ่งร้อยบาท อ้าวต่อมาเป็นนางไหมจ้านางไหมเท่าไหร่เอ่ย
ห้าสิบบาทค่ะ
นางไหมนะคะห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนางไหมห้าสิบบาทนะจ๊ะนี่นะคะนางไหมของพี่จินนะ ราคาห้าสิบบาท ค่อยๆมาด้านนี้เป็นลูกไม้ท่านผู้ชมค่ะเป็นลูกไม้สวยๆเลย
อย่างเดียว
ต่อมาด้านนี้ท่านผู้ชมค่ะมาด้านนี้นะคะเป็นลูกไม้อะไรพี่จิน
พญามน กับมนเอออะไรนะ
อะไรเอ่ย เป็นลูกไม้กับอะไรจ๊ะ
พญามนกับมนสวรรค์
อืมกระถางละเท่าไหร่คะท่านผู้ชมขาดูความสูง
ห้าสิบค่ะ
นี่ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะห้าสิบบาทสวยๆเลยเป็นลูกไม้นะคะเดี๋ยวว่าแมวพาดูนะ มีหลายกระถางนะคะท่านผู้ชมขามีหลายกระถางนะคะห้าสิบทุกกระถางใช่ไหมพี่จิน
ใช่จ้ะ
นี่ท่านผู้ชมดูนะคะ นี่ก็
มีหลายสีจ้ะสีเขียวสีชมพู
นี่นะคะนี่ แตกต่างใบเขาเบลอเลยท่านผู้ชมขานี่นะคะ
ต้นใหญ่ค่ะแข็งแรง
กระถางละห้าสิบบาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋ากระถางละห้าสิบบาทนะคะความสูงเขาก็เลยไม้บรรทัดแล้วนะคะท่านผู้ชมเลยไม้บรรทัดแล้วนะบางต้นก็จะพอดีกับไม้บรรทัดก็มีนี่นะคะสวยๆเลยกัดสีแบบนี้นะคะกระถางละห้าสิบบาทนะจ๊ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะท่านผู้ชมขาเป็นนางกิรินีเทวีนะคะเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อให้ฟังก่อนนะคะเป็นนางกิรินีเทวี แล้วก็มีเสือพานเสือพานท่านผู้ชมขาเสือพานสวยๆเลยนะคะเสือพาน สวยๆเลยแล้วก็ต่อมา ด้านนี้เป็นเจ้าจักรพรรดิลุ้นด่างอ่านชื่อก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นองคุลิมานเป็นลูกไม้ขององคุลิมานนะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้ขององคุลิมานนะจ๊ะ จ้ะ แล้วต่อมาด้านนี้ เดี๋ยวป้าแมวต้องอ่านชื่อเนาะ อะไร อะไรนะ
สมิงพราย
สมิงพระรามใช่ไหม
พระรามสมิงพระราม
สมิงพระรามโอ้โหตัวนี้ก็หักไปเลยพี่จินดูสิ ค่ะมีสมิงพระรามมีหนุมานจองถนน ลูกไม้องคุลิมาน แล้วก็ นายจันหนวดเขี้ยวนะคะท่านผู้ชม เจ้าจักรพรรดินางกิรินีเทวี เสือพานกระถางละเท่าไหร่จ๊ะพี่จิน
เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาททุกกระถางนะคะค่ะป้าแมวอ่านตามนะคะเสือพานเจ็ดสิบบาทนางกิรินีเทวีเจ็ดสิบบาท
จ้ะ
นายจันหนวดหนวดเขี้ยวเจ็ดสิบบาทสมิงพระรามมีตัวต้นเดียวนะจ๊ะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจตามเขาป้ายเขาเนาะเจ็ดสิบบาทหนุมานจองถนนเจ็ดสิบบาท เจ้าจักรพรรดิเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ลูกไม้องคุลิมานเจ็ดสิบบาท ต่อมาด้านนี้ เป็นณเมืองนนท์นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นณเมืองนนท์นะคะกัดสีแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะณเมืองนนท์นะคะเริ่มกัดสีแล้วสวยทุกกระถางเลยกระถางเท่าไหร่จ๊ะพี่จิน
หนึ่งร้อยจ้ะ
หนึ่งร้อยบาทต่อมาด้านนี้องค์หญิงทอฝันจ้ะ
หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะต่อมาด้านนี้เป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้บ้านคุณยายนะคะป้าแมวก็เลยมาฝากพี่จินให้นะคะ กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ต้นสวยๆใหญ่ๆให้ค่ะ
ท่านผู้ อืม ท่านผู้ชมค่ะนี่ฝนบ้านป้าแมวก็ตกแล้วนะคะอันนี้เป็นลูกไม้พี่จินเอามาฝากไว้ที่นี่นะคะ อันนี้เป็นเบอร์พี่จินนะจ๊ะเบอร์พี่จินนะ โทรหาพี่จินเบอร์นี้นะคะท่านผู้ชมเพราะบ้านพี่จินเขาไม่มีที่เก็บต้นไม้ต้องมาฝากไว้บ้านป้าแมวนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ก็ท่านผู้ชมก็โทรหาพี่จินนะจ๊ะป้าแมวขอสวัสดีไปกระบอนสีสวยๆของพี่จินนะคะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ